ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ดูสวยทันทีอ่ะ อ๋อที่นี่มันจะมีร้านอาหาร มีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้วยในตัว คืออยากให้ทุกคนมาเหมือนกันนะ ที่วิวมากๆ คิวแบบคิว อะไรอะ รอนานมาก สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้คิมจะมาพักที่เขาพับผ้า แต่ตอนนี้คิมอยู่จุดชมวิวของจังหวัดตรัง ประตูสู่อันดามันค่ะ
แล้วทำไมด้านหลังช้างเยอะจังเลยอ่ะ
ทุกคนอยากรู้ประวัติไหม อยากรู้ไหม เดี๋ยวคิมจะมาเล่าประวัติสั้นๆให้ฟังนะคะ เมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อน พญาราชพานุประดิษฐ์คิดจะเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันเข้าด้วยกัน โดยการสร้างถนนสายพัทลุงตรัง ผ่านเขาพับผ้า แต่ในการขนส่งสมัยนั้นมันยากลำบากไม่เหมือนสมัยนี้ จึงได้นำช้างมาขนส่งวัสดุ จนถนนเสร็จ ช้างจึงเป็นสัญลักษณ์ในการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตรัง และเป็นแลนด์มาร์คของเขาพับผ้านั่นเอง
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ แล้วเราชมวิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่เขาพับผ้ารีสอร์ทกันต่อค่ะ
ไปครับ
ค่ะ เราถึงที่พักแล้ว ตื่นเต้น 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 เป็นไงบ้าง น่ารักอะห้อง นี่ห้องน้ำ ว้าว เลิศ
ก็ได้อยู่นะ
ฟิลเหมือนเชียงใหม่ ดูดิ ล้อมๆด้วยธรรมชาติ ว้าย ตอนเช้าตื่นมาดูหมอก โอ้ยฟิน
อืม
โอ้ย <laughs> ดูสวยทันทีอ่ะ
เป็นเจ้าหญิง ในโดมกระจก
นี่โดมกระจกโดมโดมพลาสติกเหอะ
หรือเปล่า กระจก
โดมพลาสติก อุ้ยแต่ก็คือดีนะ บรรยากาศโอเคเลยอ่ะ ฝนจะตก เราจะได้กินหมูกระทะหรือเปล่า ไม่ได้กินแน่เลยอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้กิน ถ้าฝนตกไม่ได้กินตรงนี้ คือให้ลงไปกินข้างล่าง feel ไม่ได้ feeling ไม่ได้ ภาวนา ฝนอย่าตกค่ะ
ไปปักตะไคร้ก่อน
เห็น เห็นที่แบบเขาปักตะไคร้กันก็คือฝนตกน้ำหนักน้ำท่วมมากอ่ะ แบบน้ำท่วมแบบท่วมเลยอ่ะ อย่าเลยอย่าเสี่ยง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ ยิ่งหนักกว่าเดิม บางทีแบบน้ำท่วมเมืองก็มีที่ว่าเขาออกแบบ ไม่รู้เป็นแบบเป็นจริงหรือว่าเขาแบบ เอ่อ ยังไงวะ ตัดต่อภาพ เออ แต่อาจจะแบบอาจจะตัดต่อภาพก็ได้ ไม่ไม่คงแบบท่วมขนาดนั้นเนาะ
อืม
อุ้ยเย็นสบาย
มีอะไรบ้างในห้อง
มีผ้าขนหนู ตะกร้านี่เขาไม่รู้ว่าเขาให้ แต่ว่าเห็นเขาเขาให้เอามาถ่ายกันเยอะนะ เอาขนออกขนออก แล้วก็แชมพูยาสระผมปกติ แปรงสีฟันปกติ มีน้ำ แต่มันก็ไม่ได้เล็กมากนะ
อืม
แบบคือโอเคเลยไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ กาแฟกาแฟคุกกี้ก็มี นี่ บรรยากาศของที่นี่อ่ะ ร่มรื่นมากเลย เต็มเต็มไปด้วยธรรมชาติ ดูดิ ภูเขาต้นไม้ ดีอ่ะ สดชื่นมากเลยอ่ะ ตอนเช้าน่าจะมีหมอก ขอให้มีหมอก
อืม
เราต้องตื่นเช้ามาถ่ายรูป
ตื่นไหม
ตื่น เราต้องตื่นเพราะเพื่อได้รูปที่แบบสวยงาม เพราะว่าเราชอบถ่ายรูป เป็นชีวิตจิตใจ
Okay.
อืม
ดูสิ อยากให้ทุกคนแบบมาอยู่ตรงนี้มากเลยแบบกลิ่นธรรมชาติ
ลมพัด
ลมพัดเย็นสบาย แต่ตอนนี้ฝนจะตกค่ะ
ปวด
รูปไม่ได้ถ่ายค่ะ รอถ่ายพรุ่งนี้ค่ะ เย้ ดูดิ
วิวดีมากเลย
กลิ่นนี้หอมมากเลยนี่ดอก เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกอะไรอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกที
หอมไหม
หอม ไม่เคยรู้เรื่อง <laughs> ไม่เคยรู้เรื่องแบบดอกไม้อะไรเลย ไม่เคย แล้วก็มีแบบเขายังสร้างไม่เสร็จนะ
อืม
เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มีเป็นเต็นท์เป็นห้องแถว เป็นเต็นท์แบบเต็นท์ธรรมดา
อือฮึ
แต่ว่าโอเคอยู่น่ารัก ตอนนี้โดมโดมอ่ะเขาเพิ่งสร้าง
อือฮึ
ทีนี้จะสร้างชั้นชั้นที่สองอีก ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาเอื้อมถึง
Okay.
อ๋อ ที่นี่มันจะมีร้านอาหาร มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ด้วยในตัว
อืม
คืออยากให้ทุกคนมาเหมือนกันนะ ที่นี่แบบบรรยากาศวิวอะไรโอเคหมดเลย อยากให้ทุกคนมาพัก จะได้รู้ว่าการอยู่กลางธรรมชาติเป็นอย่างไร มัน มันโอเคมากอะ feel ที่แบบ ฉันนอนกลางธรรมชาติ
ด้านหลังก็แบบกด
มืดมาก เรื่องกี่โมงเองบ่ายสามครึ่ง
อืมมืดหมด
แล้วแสงไม่มี แสง แสงที่จะถ่ายรูปไม่มีเพราะมันมืด เสียใจ
เดินเหมือนสะพานเหล็ก
ถอยค่ะ ถอย ถอย สงสารตากล้องมากเลย คือตอนนี้เดินถอย เดินถอย นู่นดูสิ นั่นเต็นท์ของเรา โดมของเรา
อืม
แล้วเป็นเต็นท์อยู่ตรงไหนอะ น่าจะเข้าไปลึกแน่เลยอะ
น่าจะ
อืม เพราะเห็นแค่โดมตรงนี้เอง อ๋อ เต็นท์อยู่ตรงนู้น
อืมอันนู้นคนละรีสอร์ทแล้ว
ฝั่งนู้น เดินไป ไม่ใช่ที่เดียวกันที่เห็น
อ๋อจริงเหรอ
อ้าว มันเป็นเต็นท์แบบ มันต้องขับรถไปตรงนู้นเลยไง เออ
นึกว่าคนละที่กัน
เพราะตรงนี้มีแค่ ไม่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 
คนละรีสอร์ท
ตรงนี้คือมีแค่เป็นบ้านแถว เป็นบ้านวะ เป็นห้องแถว
ครับ
กับเป็นห้องส่วนตัว แล้วก็มีโดม แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นเต็นท์
อือฮึ
แต่เต็นท์อะมันน่าจะเป็นห้องน้ำรวม แต่โดมจะมีห้องน้ำในตัว
อืมอืม
feel เหมือนเชียงใหม่อ่ะ
อืมแต่ที่นี่
ภาคใต้ จังหวัดตรัง ก็ได้ feel แบบนั้นได้เหมือนกัน ถ้าเกิดอยากได้ feel แบบเชียงใหม่ก็ต้องไปเชียงใหม่
อืมอันนี้ feel เชียงใหม่อยู่ตรัง
feel เชียงใหม่ feel เชียงใหม่อยู่ตรัง นู่นจะเป็นร้านอาหาร
เออไปเดินไป
นี่เขาพับผ้ารีสอร์ทตรัง เย้ เรามาถึงแล้วเราจะพูดกันเบาๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ส่งเสียงดัง เพราะว่าถ้าเราพูดเสียงดังอ่ะ จะได้ยินหมดเลยค่ะ
Okay.
นี่ ตอนนี้หมูกระทะมาแล้ว ไม่ใช่หมูกระทะ เหมือนจะเป็นไก่กับทะเล เพราะที่นี่เขาไม่มีหมู
อือฮึ
ใช่ เราจะมาปิ้งไก่กระทะกัน เอาเนยลงไปก่อน
เหนื่อยไหม
เอาลงไปเยอะเลยเหรอ
ไม่รู้
ตักนิดนึงพอ อุ้ย มันก็ไปหมดเลยนั่นแหละอืม ชี
เหมือนย่างเนยเลยนะ
เหมือนย่างเนยเลย แล้วเดี๋ยว หัวครีมก็จะเหม็น
สระผมกันอีก
สระผมอีกคืนนี้
ก็มีชุดผัก แล้วก็มีชุดไก่ จากทะเล
นี่หิวมากๆหิวแบบหิวจัดๆเลยอะ
รอนานไปหน่อย
รอนานมาก ไม่ต้องไม่ต้องสาธยายแบบ อะไรเลย คือแบบ สุดๆอะ
เขาลืมของเรา
อืม กว่าจะได้คือเป็นชั่วโมงอะบอกไว้เลย
อืม
คือเขาอาจจะลืมนั่นแหละ เราก็ไม่ไม่ได้อยากจะนั่นอะแต่ด้วยความที่ เราเป็นคนโมโหหิวอะ อืม
ก็เลยย่างพักเดียวแล้วตอนนี้
เพราะว่าหิว
<laughs> ว่าเรา
เพราะว่าหิว
ไปไปกินดีกว่าแล้วกัน
ไปกินกันดีกว่า
ไป ไป
เอ้ยอิ่มมากเลยง่วงมากด้วย
เป็นยังไงบ้างอ่ะทีนี้
ที่นี่ ดีมาก ที่นี่คือดีมาก เต็มไปด้วยธรรมชาติ ตอนนี้ก็หนาว เพราะว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนฝนจะตกไง แล้วอากาศมันจะหนาว แล้วทีนี้พอได้กินหมูกระทะได้กิน ทะเลกระทะ ไม่ใช่หมูกระทะ ชอบพูดผิดตลอดเลย พอได้กินทะเลกระทะแล้วแบบร้อนๆแบบโอ้ยชื่นใจ มันได้บรรยากาศ มันได้ฟีลลิ่ง
อืม พอแต่ว่าพอหลังกินอิ่มก็เริ่มง่วง
โอ้ยพอก็ตามคอนเซปต์ อะไรนะ
หนังท้องตึง
เออนางท้องตึงหนังตาหย่อน
หนังตาหย่อน
<laughs> เป็นตาม step อย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เราขอตัวไปนอนกันดีกว่าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตะเลงพาไปหน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย